แล้วสอนว่าอย่าไว้ใจมนุษย์ มันแสนสุด ลึกล้ำเหลือกำมนุษย์ ถึงทวันพันเกี่ยวที่เลี้ยวลด ก็ไม่คดเหมือนหนึ่งใน น้ำใจ คน มนุษย์นี้ที่รัก อยู่สองสถาน ปิดามารดา รักมักเป็น พล ที่พึ่งหนึ่งพึ่งได้แต่กายตน เกิดเป็นคนคิดเห็นจึงเจรจา แม้นใครรักรักมั่ง ช่างช่างตอบให้รอบคอบคิดอ่านนานลานนา รู้สิ่งใด ไม่สู้รู้วิชา รู้รักษาตัวรอด เป็นยอด ดี